เดิมที่ปวดสะโพกปวดเอวร้าวลงขาอะไรประมาณนี้มันปวดมากคือมันจะแป๊บแป๊บมันเสียวแป๊บเสียวแป๊บแล้วมันจะจึ้งจึ้งแล้วก็
เออ
แล้วก็เดินสะโพกเนี่ยขึ้นไป
ที่แบบผ่าไปแล้วมีอาการแปลกๆเสียวๆอะไรที่บอกนะ
ใช่ก่อนเนาะ
อ่า
ปึ๊บพี่ก็แตะลงอย่างนี้
ฟื
เอาขาลง
ฟืบจะนั่งได้
ก็จะนั่งได้
หลังผ่ามาโอเค
ปากตรงไหนปุ๊บ
จับ
จะยืนจึ๊บ แล้วก็จะหมุน กางเกงปุ๊บ ไม่ได้แฟกอะไรมากมายนอนหงาย
อยู่ๆก็
พี่ก็ปุ๊บ
พรวดขึ้นมา
ไปเลย
ตอนนี้หายไปแล้วเนาะ ดีใจไหม
ดีใจ
กลับไปวิ่งได้ยังทีนี้มั่นใจยัง
มั่นใจมั่นใจแล้ว
เออ
มากแฟนหัวเราะไงก็ไม่เคยเห็นเราทำแบบนี้มาไม่เสีย
ประหยัดไปเท่าไหร่นะ500,000
อยากไป500,000
เพราะจะผ่านรอบสองอีก500,000โอเค
บ้านนะ แล้วก็จะค่อยจับขึ้นอย่างนี้ถูกไหมค่อยขึ้นนี้ตอนนี้ดู ปึ๊บ ฮัลโหล ไปเลย ลัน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 
สุดยอดนี่แคทวอล์กเลยเนี่ย อันนี้ผ่าไปแล้วด้วยนะอันนี้เคนนี่ผ่าไปแล้วด้วยนะ